สวัสดีครับแฟนๆตลอดเที่ยวทั่วไทยแล้วก็แฟนเพจตลอดชมวัวลานนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชม วัวลานแล้วก็แม่เหล่าวัวลาน นะครับของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ซึ่ง เจ้านี้นะครับ เห็นบอกว่ามีแม่เหล่าวัวลานด้วยนะครับ ก็ ฝากทุกท่านติดตามชมด้วยนะครับว่า วัวลานของทีมงานนี้นะครับ แล้วก็แม่เหล่า ของเจ้านี้นะครับ จะมี วัวลานดีๆ มีเหล่าดีๆ หรือไม่นะครับ ฝากทุกท่านติดตามชมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ ก็ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วครับ เหลือระยะทางประมาณ 7 กิโลนะครับ เป้าหมายของเราอยู่ที่ เขากระปุกนะครับ อย่างที่บอกผมจะพาไปชม วัวลานและก็แม่เหล่าวัวลานนะครับ เจ้านี้ก็คือ ของลุงเทิร์นนะครับเขากระปุกนะครับ เห็นบอกว่า ทีมงานนี้มีวัวลานแล้วก็ มีแม่เหล่าวัวลานนะครับ ก็ฝากทุกท่านติดตามชมนะว่า จะมีวัวลานตัวที่ มีผลงานดีแล้วก็ มีแม่เหล่าวัวลานที่เป็นที่รู้จัก ของวงการวัวลาน หรือไม่นะครับ ครับก็ไปติดตามชมนะครับวันนี้ครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็ นัดคุย นัดเจอกันกับ ลูกชายลุงเทิร์นนะครับ ชื่อพี่นะครับ ที่ร้านกาแฟนะครับ ก็นัดเจอกันแล้วก็ไปบ้าน ของพี่นะครับหรือลุงเทิร์นนะครับ ถึงเป้าหมายเลยนะครับตอนนี้